แต่ละคนน่ะมีหัวใจมีความเชื่อมีความรักและมีความศรัทธาในการทำพิธีตรงนี้อาจารย์แม่ภูมิใจนะที่แบบว่าเราตั้งใจแล้วเราเต็มใจเราพร้อมที่จะยอมรับในการที่เราจะซื้อใบสีพานครูตรงนี้เอากลับไปบูชาใช่ไหมแล้วก็พร้อมที่จะถวายพวงมาลัยใส่ชุดสาหลี ให้กับองค์ในของเราแล้วก็มามาประกอบพิธีที่สมบูรณ์ถวายผลไม้มงคลเก้าอย่างข้าวเก้าสีธัญพืชเก้าชนิดหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆพวงมาลัยดอกไม้เนี่ย มันเป็นองค์ประกอบในการที่เราเรียกว่าทำพิธีอะลูก ตรงเนี้ยอาจารย์แม่จะบอกเลยนะว่า ถ้าคนไม่มี ในกลุ่มเราถ้าเกิดใครมีก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เหมือนใครไม่มีก็บอกอาจารย์แม่ถ้าเรามีความตั้งใจมีความศรัทธาอยากจะทำพิธีตรงเนี้ย ไม่มีเงินแต่ถ้าเรามีหัวใจมันก็ได้เหมือนกันเข้าใจไหม แต่ถ้าเกิดเรามีปัจจัยเราพร้อมเรายอมรับในสิ่งที่เราจะร่วมพิธีร่วมกันเนี่ย มันก็ได้ได้บุญไปพร้อมๆกันนะในการถวายผลไม้เนี้ย เหมือนกับการถวายให้กับเบื้องบนน่ะ เราได้บุญไหม
ได้บุญ
ใช่ไหมลูกนะเพราะฉะนั้นแล้วใน อดีตอดีตก่อน หลายๆคนที่คิดลบว่าต้องมีค่าพานครูตรงเนี้ย อาจารย์แม่ถึงบอกว่า อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรามีจิตที่เป็นอกุศล ถ้าเราทำไปมันก็เป็นอกุศล เราก็จะได้พลังลบกลับไป เพราะเราคิดลบว่าต้องเสียนู่นเสียนี่ตรงนี้อาจารย์แม่ถึงบอกว่าอาจารย์แม่นะเสียสละแล้วให้เวลาให้สถานที่ต้องเก็บกวาดต้องหาจิตอาสามาช่วยด้วยถูกไหมทำกับข้าวให้กินด้วย ใช่ไหมเตรียมอาหารให้กินอาหารเจใช่ไหมเก็บกวาดทำความสะอาดพอทุกคนกลับไปแล้วใครเก็บล่ะถ้าไม่มีจิตอาสา ช่วยอาจารย์แม่อาจารย์พ่อต้องทำกันสองคนค่าครูก็ไม่มีค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ได้ถูกปะ ต้องเสียน้ำอาบน้ำมนต์เสียเวลาทั้งวันเลยไม่ได้ทำเป็นธุรกิจอ่ะ ไม่ได้เอาเทพมาหาแดกนะที่แม่บอกนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แต่ทำด้วยใจ มีความจริงใจเหมือนที่ลูกพูดนะว่า อาจารย์แม่จริงใจที่สุดแล้วจริงใจใช่ไหมจริงใจไหม
จริงใจ
อาจารย์แม่ให้ใจทุกคนนะแต่ทุกคนจะให้ใจอาจารย์แม่ให้ใจพระมารดาหรือเปล่าเท่านั้นเองถ้าเราให้เราก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับไปเพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างอยู่ที่ตัวเองแล้วก็ ขอสาธุกับจิตอาสานะตบมือจิตอาสาด้วย นะตบมือจิตอาสาทุกคนนะที่มาช่วยเป็นกำลังให้อาจารย์แม่อาจารย์พ่อ นะถ้าไม่มีจิตอาสาอาจารย์แม่อาจารย์พ่อก็เหนื่อยโดยเฉพาะครอบครัว ลูกนันน้องปินน้องปัดตบมือหน่อย <laughs> ทุกอาทิตย์เลยใช่ไหมที่เป็นจิตอาสาตลอดนะสาธุกับทุกคนด้วยนะ สาธุ สาธุสาธุ ตั้งใจสำโชคดีกิจการพระมารดาที่ถ่ายทอดให้นะขอให้สมหวังให้กิจการเจริญก้าวหน้านะลูกปีใหม่ก็ขอให้โชคดีนะ
สาธุ
อ่ะ แล้วงานสาธุสาธุ ให้รวยรวยรวยนะให้มีโชคให้ถูกหวย
สาธุเจ้าค่ะ
สุขภาพแข็งแรงกันนะงานไว้ครัว
สาธุเจ้าค่ะ
นะ สาธุสาธุ คุณแม่ รักกันนะ
ค่ะ
สาธุ ขอให้รวยให้สวยแล้วก็สำเร็จนะ
ค่ะสาธุค่ะ อาจารย์
สวยขึ้นเยอะเลยอ่ะเออ
ค่ะ
อ่ะหันหน้าทางลูก อ่ะไปก่อน
อืม
สาธุสาธุ
กราบขอบคุณที่ได้เจอจ้ะ จะกลับมาใหม่จะกลับมาใหม่
ได้เจอกัน อ่ะถ่ายรูปด้วยกัน